กี่เครื่องผมดับนะครับ คุณผู้ชมก็อาจจะเห็นกันแล้วแต่ผมมองไม่เห็นนะ โอ้โหพอต่อสะพานมาไอ้พวกซอมบี้มันก็เดินมากันเยอะมากเลย โอ้ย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  จุดอ่อนของซอมบี้นั่นก็คือการลงน้ำ นี่มันลงน้ำไม่ได้ครับมันขี้เกียจลงน้ำ ทำให้ซอมบี้ส่วนใหญ่ เนี่ย ไม่ค่อยชอบลงน้ำ เพราะว่าอะไรเหรอ มันขี้หดตดหาย อ่ะตายไปตายไป ตายไป มันกลายเป็นไข่ KFC เลยอะ ขอชื่อหน่อยแล้วกันนะ จึบ โดนกูตีตายไป ขอหนังขอเชือกอะไรขอทุกอย่าง ขอฮอตของเด อะไรวะนะ <laughs> มึงคิดว่ากูจะทำเหรอ กูไม่ทำหรอกนะ ผมจะทำฟาร์มหินนะ ฟาร์มหินที่มันไม่ได้ขุดเองนะแต่ผมขุด ผมจะทำฟาร์มหินเนี่ยแหละ ดีสุดละ ซอมบี้มันชอบเกิดตรงนี้จังวะ อือฮะ ผมก็จะฆ่าซอมบี้ให้หมดโอ้โห โอ้โห เดี๋ยว ขอปักทอดก่อนขอปักทอดก่อน มาดิ มาดิ ปักทอดครับปักทอดรอบๆเลย แม่งซอมบี้ชอบเกิดเกินที่เนี่ย ขอไปเลี้ยงหมอก่อน เทม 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 ก็ไม่มีอะไรมากนะ คุมหมูเยอะ มันผสมพันธุ์กันเยอะมากครับ ไม่เยอะดี แต่ก็แค่ขาน้อยน้อย ต้องการตาแมงมุม ข้อเสกออกมาแล้วกัน ตาแมงมุมผู้คนอาจจะคิดว่า มันก็แค่ของ ไม่ไร้ค่าครับ แต่สำหรับผมเราถูกค่ามาก เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ แป๊บหนึ่งนะ ขอเสกยาแมงมุม ตาแมงมุมมาก่อน ไหนว่าตาแมงมุม 3ชุดเลยนะครับ คนว่ามันไร้ค่าใช่ไหม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับว่า มันไม่ไร้ค่า ทุกคนจำคำนี้ไว้ ถึงใยแมงมุมมันจะไร้ค่า แต่ มันก็ยังมีข้อดีอย่างหนึ่ง เดี๋ยวขอทุบต้นน้ำตาลก่อน กูชอบพูดอย่างนี้นะ ก็เรื่องของกู กูชอบพูดอย่างนี้ กูก็เรื่องของกู ฮะ เอ้ย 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 มันทำไมพูดอย่างนี้ไม่ห้าวเหรอ ห้าวเหรอ เนี่ยคนตัวนี้ เอาไฟออกเข้า 3อัน ก็ เอาอะไรวะ เอานี้ ใส่เข้าไป ผมมีการเชี่ยวชาญในการปรุงยา ขึ้นเยอะเลยนะ แต่ก็แค่ปรุงยาได้แค่บางส่วนนะ ยาสเต็งยาจำบูนเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันปรุงยังไงนะ เดี๋ยวค่อยไปศึกษาข้อมูลหน่อยละกันนะครับ การปรุงยาเนี่ยเป็นของชอบของผมเลย นะ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าพี่จะเอา อันนี้ใส่ทำเพื่อ มันจะทำให้ปรุงยาแบบรวดเร็วเลยนะ ก็ตามนี้เลยครับ มันไม่ปรุงยาให้นะ แต่มันแค่ใส่น้ำมันเข้าไปครับ แล้วคุณก็ใส่ ที่อะไรก็ได้ครับที่คุณอยากจะเอามาปรุงนะฮะผมอยากใส่อันนี้เข้าไปปรุงครับ นะครับก็ใส่เข้าไปเลยถ้าคุณอยากใส่อันนี้เข้าไปปรุงนะมันจะเป็น ยาที่ช่วยให้ซอมบี้อ่อนแรงลงแล้วคุณก็เอา แอปเปิลทองที่ยังไม่ enchant นะไปให้ซอมบี้ villager นะ ซอมบี้ที่มันเป็นหน้า villager เท่านั้นนะ โอเคนะถ้าใครที่ยังไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ตอนที่ผมเนี่ยจะหาซอมบี้ villager เดี๋ยวผมจะหาให้เจอแล้วกัน เดี๋ยวจะถ่ายอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะ แต่คงน่าจะไม่มีซอมบี้ villager สักตัวหรอก เพราะใน mod นี้เนี่ย จะแปลงกายซอมบี้ villager ก็แค่ทำให้ซอมบี้อ่อนแรงลงก็แค่เท่านั้นนะผมจะปรุงขึ้นมาเนี่ยอยากให้ซอมบี้มันอ่อนแรงลง เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณอย่าเพิ่งเอาไปไหนนะครับยาพวกนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากให้ซอมบี้อ่อนแรงลงแบบปลาได้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดู เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอหาเก็บน้ำมันของ creeper เฮ้ยเดี๋ยวกูหาไม่เจอ เสกเอาเลยละกันเนาะ ก็ขอเสกเอาเลยละกัน นะครับ ผง creeper สำหรับคนที่เคยเล่นมาครับมานานก็น่าจะรู้นะว่าเอาไปทำอะไรได้นะ ก็เอาผง creeper มานะครับอยู่ไหนวะ creeper ผง creeper ต้องการมึง ก็เอามา3ชุดเหมือนเดิม น่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง ยังไงยังไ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 งนะ ก็ปรับสองอมตะก่อนนะฮะ ก็อย่างแรกเลยคือให้คุณเอาผง creeper เนี่ย ไปใส่1อัน มันก็จะ เป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะขึ้นหลอดสีขาวๆรอนานๆนิดหนึ่งนะมันจะขึ้นให้ โอเคนะครับต่อไปก็ รออีกสักพักรอให้หลอดนี้มันสุดก่อนนะ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมตัดคลิปไปให้ดูตอนมันใกล้จะสุดเลยโอเคนะมันใกล้จะสุดแล้วนะดูนะครับเนี่ยพอมันสุดปุ๊บมันก็จะเป็นยาที่สามารถปาได้แล้ว มาครับโอเค นะก็จะเอายามาปาลองเล่นๆ ไหนมาลองดูดิ ลองกับซอมบี้ที่ตีโคตรจะแรงนะ บาครั้งนะ ผมจะไม่สามารถตีมันได้แต่มันก็จะสามารถตีผมได้ เอางั้นนะครับก็ขอเสกซอมบี้วิลเลเจอร์กันเลยแล้วกันนะ ผมเนี่ยก็ชอบซอมบี้วิลเลเจอร์อย่างมากเนาะ ก็ขอเสกมันออกมาเลยและกันนะ นะทุกคนนะก็ไม่ต้องห่วงอะไรมากนะว่าซอมบี้วิลเลเจอร์มันจะ เป็นลมหนาวตายนะ สามารถอยู่ตอนนี้ได้นะ นะก็จะ ปิดมันให้อยู่เท่านี้นะ โอเคนะเมื่อผมมีแอปเปิลทองเดี๋ยวผมจะมา รักษามัน เดี๋ยวขอหาไข่ซอมบี้วิลเลเจอร์ ใช่ไหม เดี๋ยว อันนี้ใช่ไหมครับ จำชื่อไม่ได้ละ น่าจะใช่ เอ้ย แม่มดมาจากไหนอ่ะอ๋อไข่แม่มดครับ ก็ภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะเป็นเลย นะก็หาไม่ค่อยจะเจอนะ เนี่ย วะ แค่นี้ป่ะเนี่ย นี่คือตัวอะไรวะ เดี๋ยวคอออกไปสิไกลๆนะ แม่งสิโดนกูอีกโอ้จิบหาย ขี้นะ โยฮัลโหลสวัสดีนะ ตัวอะไรวะ ลาซอมบี้โอ้ เข้าใจถึงความที่มันหายากครับ หายากตัวอะไรเหรอเพ่ซอมบี้วิลเลเจอร์ อันนี้ก็ไม่ต้องสนนะที่มันเป็นไข่ซอมบี้เพราะว่า มันคืออะไร อ๋อมันคือซอมบี้ที่เป็นมอดของผมไงล่ะ ตัวนี้คืออะไรโอ้โห มาเป็น ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ตัวนี้คืออะไร Creeper อ๋อแมน <laughs> ไอ้ซอมบี้วิลเลเจอร์ หรือว่าต้องเสกซอมบี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหมึงดูนี่เดียวกูว่าอยู่ทำไมไม่มีไข่ซอมบี้วิลเลเจอร์ อะไรก่อนนะ โอ้ my god ก็ตามนั้นแหละครับ หัวร้อนเลย ก็ว่าอยู่ทำไมซอมบี้วิลเลเจอร์ไม่ค่อยจะมี โอเค จะหาไปเรื่อยๆซีรีส์นี้ไม่มีซอมบี้ เคลียร์นั้นแน่นอนเนี่ย ผมจะลองปรุงยาแบบแปลกๆนะที่ผมจะปรุงในร่างอมตะของผมนะแต่ผมจะไม่เอายาพวกนั้นมาแน่นอน 100% จะลองปรุงยาแปลกๆลองดูนะก็เผื่อมันได้ของดี อี วาส ไหนว่าแท่นปรุงยา ปรุงยาตัวไหนล่ะเนี่ย ตบเด็กเตะต่อยจนเด็กมาห้ามมะพร้าวปาก นะครับ ทำการหา ถ้ามันใช้นี้ได้ล่ะ ถ้ามันใช้นี้ปรุงยาได้ล่ะ เหลือแค่กดน้ำแค่นั้นนั่นแหละ ยาบูชั่นพวกเราเคยปรุงแล้วนะทุกคน ก็ไม่เป็นไม่ต้องปรุงมันเองนะฮะ ตึ๊ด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 ติ้ง เฮ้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 ฮ่า อะไรวะเนี่ย ปรุงยาดอกไม้ บิลรู้สามารถทำอะไรได้วะ กับแอปเปิลทอง ที่หัวหน่อย อันนี้ใส่ไม่ได้แอปเปิลทองใส่ไม่ได้ ข้างไหนใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ ฮะ ใครอยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะว่าการปรุงยาเนี่ยมันมียาอะไรบ้างนะก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป ลิงก์ใต้คลิปชั่นนะฮะ มียาอะไรบ้างวะ ยานี้มีไหม ไหนลองดูดิ มันมีด้วยว้าว เนี่ยมันปรุงไม่ได้อะทุกคน มันเป็นอะไรวะ ถ้างั้นขอเอานี้ของกู ก็น่าจะต้องรอหน่อยนะ ก็ขอ bye bye ไปแค่เท่านี้นะฮะ เพราะว่าวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะ ก็ขอ bye bye กับการฆ่าตัวตายที่โคตรจะเจ๋ง คุณดูพิกัดนี่ดิครับ ดูตรงที่ผมจะวงกลมให้ดูนะนี่ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันสูงเท่าไหร่ครับ สูง169 9 9 9 9 9 9 9 9คุณดูนั่นสิหมู่บ้านของพวกเรา หมู่บ้านเก่าของผมเองแหละนะ มาดูว่ามาดู เดี๋ยวผมจะพามาดูหมู่บ้านเก่าของผมเองนะ นี่แหละครับปัญหาที่ผมออกมาจากหมู่บ้านเก่า ขึ้นสวรรค์ ฉันจะพาขึ้นสวรรค์ เพื่อที่ฉันน่ะจะตกลงมาตายอยู่ที่นี่ โอ้แสบตา ว้าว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  เอื้อ บ๊ายบาย